สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ หวีสิพาพี่น้องมาชม หมอกหนายามเช้าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่แม่นหมอกปกคลุมทะเลจ้าแต่ว่าหมอกปกคลุมสุสานหลังบ้านจ้าพี่น้องจ้า <laughs> สุสานหลังบ้านจ้า เดี๋ยวย่างตามหวีไปจ้าพี่น้อง ทางย่างหม้องเก่านี่แหละจ้าทางลัดหม้องนี้ก็สิไปสุสานแล้วก็ไปทะเลอีกทางหนึ่งมื้อนี้เราสิแวะมาชม สุสานเต็มไปด้วยสายหมอกปกคลุมจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปเด้อจ้า ประตูนี้ก็เปิดแล้วก็ปิดเด้อจ้าพี่น้อง ยามเช้าเนาะจ้า ยามเช้าประมาณแปดโมงกว่าๆของอีกมื้อหนึ่งคลิปที่แล้วหวีพาพี่น้องไปชม ทะเลหมอกแล้วมื้อนี้มาชม หมอก ปกคลุมสุสานเบิ่งจ้า <laughs> ความสวยงามบ่แพ้กันเลยจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เดี๋ยวย่างตามหวีไปชมไปเรื่อยๆจ้า ช่วงหน้าร้อนนี่สิสวยงามมากจ้าแล้วมื้อนี้ก็สวยงามบ่แพ้กับหน้าร้อน ธรรมชาติสวยงามเสมอจ้าพี่น้องมันสิสวยงามแตกต่างกันไปเนาะความมักความชอบความสวยนี่อยู่ที่ใจแล้วแต่คนมักจ้าพี่น้อง แล้วก็ หม้องนี้เป็นหม้องที่สงบแล้วก็หม้องเตือนใจของหวีจ้า คนต่างแดนที่มาอยู่เมืองนอกจ้าพี่น้องหวีมีพี่ คนไทยคนหนึ่ง เพื่อนรุ่นพี่เพิ่นได้เสียชีวิตแล้วก็มาอยู่สุสานนี่ล่ะจ้าแต่ว่าหวีก็ยังบ่รู้ว่าอยู่หม้องใด เป็นตาอีโตนเพิ่นเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่น บ่มี พี่น้องหรือครอบครัวบ่มีลูกอยู่นี่ เสียชีวิตแล้วก็ส่ำบ่มีไผ สามีเพิ่นก็ บ่ได้ดูแลดีพอสมควรเลาเป็นคนที่สู้ชีวิตอดทนจ้าพี่น้อง หาเลี้ยงเจ้าของแล้วก็ ต้องช่วย ค่าใช้จ่ายสามีเพิ่นนำ แล้วเลาก็หาเลี้ยง เก็บเงินเก็บทองส่งให้ลูกให้หลานเลาอยู่ทางเมืองไทย เวลาเสียชีวิต ลูกก็บ่ได้มางานศพบ่ได้มาเบิ่ง แล้ว สามีก็บ่ส่งเงินให้ลูกเลามางานศพเลา เด็กน้อยก็เลยบ่ได้เห็นหน้าแม่เป็นครั้งสุดท้าย คือเลาล้มจ้าพี่น้องจ๋าเลาล้มแล้วก็ ไปหาหมอบ่ทัน เลาก็เสียชีวิตกลางทางเนาะจ้า หวีก็ได้ไปโบสถ์ ไปเคารพศพเลาอยู่ก่อนเพิ่นสิเอาไปเผาเนาะจ้า นี่แหละ หวีก็เลยอยากกลับไปอยู่เมืองไทย ว่าไปหวีก็ยังดีกว่าเลายังมีลูกสองคนที่อยู่นี่ แต่ว่าจั่งใดก็อยากกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของจ้า บ่อยากเอาชีวิตมาถิ้มไว้นี่ดอก เพราะว่าเมืองฝรั่งเพิ่นก็ประเพณีธรรมเนียมบ่คือกันกับบ้านเราเนาะจ้า เดี๋ยวสิบ่ได้กินข้าว <laughs> อยู่นี่บ่มีผู้ใดเอา เอาข้าวมาให้เด้อจ้า <laughs> บ่มีผู้ใดเอาข้าวเอาน้ำมาวางไว้ให้หน้าศพเด้อจ้า เอาดอกไม้มาวางแล้วก็แล้ว ส่วนที่อยู่ไกลไกลตามที่หวีเห็นนี่บ่มีญาติพี่น้องมาเบิ่งโดนโดน คือจั่งมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่หวีรู้จักเพิ่นก็สิฝากให้หวีเอาดอกไม้ไปวางให้ เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ไกล แล้วก็จั่งปีใหม่เนี่ย เขาก็สิมีดอกไม้มาวางไว้ อ่า หน้าหลุมฝังศพเนาะจ้า ส่ำนั้นล่ะจ้า สังเกตเบิ่งก็สิมีหม้องว่างว่างหลายก็คือว่าญาติพี่น้องอยู่ไกลบ่มีผู้ใดมาเบิ่ง แต่ว่าก็คนเฮ็ดงานของเทศบาลเพิ่นก็มาทำความสะอาดมาตัดหญ้า มาเบิ่งให้อยู่แต่ว่าก็บ่มีดอกไม้บ่มีหยังให้ก็สิว่างเปล่าจ้า ก็สิเป็นตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละ แถบนี้สิเป็นรุ่นเก่าเก่าแล้วจ้า รุ่นเก่าเก่าเริ่มต้นเลยจ้า นี่เป็นประตูทางเข้าทางออกที่ติดถนนใหญ่จ้าพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ๋า หวีก็สิพาพี่น้องย่างกลับไปทางเก่า เว้าเรื่องของเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็รู้สึกหดหู่คือกันเนาะจ้า เดี๋ยวหวีสิให้พี่น้องชมวิวสายหมอกปกคลุมสุสานเพลินๆก่อนสิออกไปข้างนอกเนาะจ้า เดี๋ยวชมไปนำกันจ้า จ้าพี่น้องจ๋าย่างมาถึงหม้องนี้แล้ว พี่น้องเห็นบ้านหลังเหลืองๆนั่นบ่จ้า เพิ่นก็สิเอาไว้เก็บอุปกรณ์ของคนเทศบาลที่เฮ็ดงานเนาะจ้า เวลาเพิ่นมาเฮ็ดงานเพิ่นก็ไปเอาของอยู่ตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเราย่างไปอีกจักหน่อยหนึ่งก็สิฮอดทางออกแล้วจ้าพี่น้อง ก็สิเห็นบ้านหลังสีแดงแดงหลังนั้น เวลาเพิ่นมีการมีงานอยู่ในนั้นก็สิมีครัว มีหม้อกาแฟ มีถ้วยมีชามอยู่ในบ้านหลังสีนี้จ้า แล้วก็สิมีห้องน้ำอยู่นี่ เพราะว่าบางครั้งเพิ่นก็สิพากันมากินกาแฟยืนชุมนุมกันอยู่นี่จ้า ก็สิเข้าไปต้มกาแฟอยู่ในบ้านหลังนั้นได้ ตอนนี้หวีก็สิพาพี่น้องย่างออกไปข้างนอกแล้ว แล้วก็สิขอจบคลิปไว้แค่นี้จ้า หวีก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋าที่เข้ามาชมสายหมอกในสุสานหลังบ้าน หวังว่าพี่น้องสิมักเนาะจ้า ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟจ้าพี่น้อง สุดท้ายนี้หวีก็ขอให้พี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขหลายๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการ เบิ่งสายหมอกไปไกลๆพู้นวิวงามคักเนาะจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้หวีก็ขอจบไว้แค่นี้ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆเด้อพี่น้อง จับมือกันไป อย่าปล่อยมือกันเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้หวีก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย